สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Kwang KTS อีกครั้งนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำละครเรื่องเล่ห์มยุราทางช่อง 7HD ละครดราม่าสุดเข้มข้น จากบทประพันธ์ของชูวงศ์ฉายาจินดา ผลงานจากค่าย Sky Entertainment พบการเชื่อเฉือนบทบาทครั้งสำคัญของสองนางเอกสาวมากความสามารถฮาน่า ลีวิสและแอนนา กลึคที่พร้อมชิงไหวชิงพริบเพื่อการแก้แค้น ที่มีพระเอกหนุ่มเจ้าบทบาท บูม กิตตน์ก้อง ผู้ตกเป็นเหยื่อของการแก้แค้น รวมด้วยเมฆ จุติในบทบาทหนุ่มแสนดี ที่ยอมทำทุกอย่างเพื่อผู้หญิงที่เขาแอบรัก ละครเรื่องเล่ห์มยุราเป็นเรื่องราวของปมอดีตอันเลวร้าย หล่อหลอมให้หัวใจของอินทูออหรืออลิสมีแต่ความแค้น และพร้อมทำทุกอย่างเพื่อทำลายชีวิต รวมถึงความรักของอุรัตวดีหรืออุ ลูกผู้พี่ที่เธอแสนเกลียดชัง และตอนนี้ก็ถึงเวลาเปิดเกมแก้แค้น การเดินทางกลับมาเมืองไทยของอลิสแค่เพียงไม่กี่วันก็สร้างรอยร้าวให้กับชีวิตรักของอุและระเมศไม่เว้นแม้แต่ฉากการขอแต่งงานที่ระเมศตั้งใจก็ยังพังไม่เป็นท่าด้วยแผนการของอลิสที่ได้เพื่อนสนิทอย่างทินกร ทนายหนุ่มที่แอบหลงรักอลิสอย่างหมดใจคอยช่วยเหลือ อลิสใช้ปัญหาเล็กๆที่อุไม่ต้องการให้ระเมศทิ้งอนาคตสถาปนิกหนุ่มมาเป็นนักวาดรูปอิสระมาขยี้ซ้ำให้กลายเป็นปัญหาใหญ่จนระเมศที่ตามไม่ทันมารยาหญิงตกเป็นหมากในเกมนี้ผิดกับอุที่รู้ทันอลิสว่าคิดจะแย่งคนรักของตัวเองไป แต่ด้วยความมั่นและอารมณ์ร้อนทำให้ทุกครั้งที่เกิดปัญหาอุจะกลายเป็นตัวปัญหาสำหรับระเมศแม้แต่กลองแก้วแม่ของอุก็ดูเหมือนจะเข้าข้างอลิสมากกว่าอุมีเพื่อนสนิทอย่างกมลชนกคอยช่วยหาข่าวและหาจุดอ่อนของฝั่งอลิสแต่อลิสก็ไม่น้อยหน้าเพราะเธอมีเพื่อนสนิทอย่างเบญจภัทรคอยช่วยวางแผน รัฐกรอาหนุ่มแสนดีหุ้นส่วนสำคัญที่ช่วยบริหารโรงแรมที่ร่วมกันสร้าง รวมถึงมนพาอาสะใภ้ผู้น่าสงสารแต่แสนดีกับอลิสเป็นที่สุด แล้วเหตุการณ์ที่เป็นจุดเปลี่ยนก็เกิดขึ้นเมื่ออลิสหลอกล่อจนอูคิดไปไกลว่าโดนสวมเขาด้วยความขาดสติของอูทำให้เกิดเหตุการณ์ร้ายแรงและคนที่ได้รับบาดเจ็บหนักที่สุดก็คืออลิส เธอต้องสูญเสียสิ่งสำคัญไป ทางเดียวที่จะลบล้างความผิดครั้งนี้ได้คือระเมศต้องเลิกกับอูเพื่อมารับผิดชอบแต่งงานกับอลิสแทน การแต่งงานของระเมศกับอลิสไม่ได้สร้างความเจ็บปวดแค่อูแต่ทั้งระเมศและทินกรก็เจ็บปวดไม่แพ้กันที่ต้องเสียสละคนที่ตัวเองรักไป ทำให้บรรดาแม่ๆอย่างรุ้งมาศแม่ของระเมศและเสาวนีแม่ของทินกรสงสารลูกจับใจ รุ่งมาศเผลอหลุดปากบอกอูเรื่องที่ระเมศไม่เคยนอนกับอลิสเลยหลังแต่งงานทำให้อูมั่นใจว่าระเมศยังรักเธออยู่ ขณะเดียวกันเธอก็ได้รู้ความจริงที่ว่าแม่ของอลิสใส่ร้ายแม่ของเธอว่าเป็นชู้กับพ่อของอลิสทำให้อูเจ็บใจและคิดว่าถึงเวลาแล้วที่เธอต้องเอาคืนให้สาสม หลังแต่งงานอลิสไม่มีความสุขเลยเพราะเธอได้แต่ตัวแต่ไม่เคยได้หัวใจของระเมศเลยแม้แต่น้อย แถมปัญหายังถาโถมไม่หยุดตั้งแต่โรงแรมของอลิสประสบปัญหาขาดสภาพคล่องแต่ประจักษ์ผู้เป็นปู่กลับไม่เคยยื่นมือช่วยเหลืออลิสกับรัฐกรจึงจำเป็นต้องขายหุ้นโรงแรมให้กับนักลงทุน และโชคร้ายก็คือที่ปรึกษาด้านการลงทุนที่เข้ามาดูแลและควบคุมโรงแรมแทนนักลงทุนก็คืออุนั่นเอง ปัญหาในชีวิตอลิสเริ่มบานปลายเมื่ออุมีหลักฐานว่าอลิสอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์วุ่นวายในงานเลี้ยงที่ละเมศจะขอเธอแต่งงานและขู่ว่าจะเอาคลิปในกล้องวงจรปิดไปให้ตำรวจแต่ทินกรกลับรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวเพื่อผู้หญิงที่เขารักหมดหัวใจอลิสซึ้งใจมากแต่มันก็แค่นั้นเพราะคนที่เธอรักคือระเมศไม่ใช่ทินกร ความรักหลายเศร้าของทั้งสี่จะจบลงเช่นไรและใครกันแน่ที่อยู่เบื้องหลังปมความแค้นทั้งหมดนี้ติดตามชมการเชือดเฉือนอารมณ์ด้วยเล่ห์ไฟแค้นและกลลวงได้ในละครเรื่องเล่ห์มยุราทุกวันพุธพฤหัสเวลา 20:30 น.ทางช่อง 7HD ออกอากาศตอนแรกวันพุธที่ 20 พฤศจิกายนค่ะ ชอบก็กดถูกใจ ใช่ก็ช่วยกด Subscribe หรือกดติดตามให้กวางด้วยนะคะและคลิปต่อไปกวางจะทำเรื่องอะไร รอติดตามรับชมกันได้เลย